วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นประธานเปิดโครงการลดมลพิษทางน้ำจากครัวเรือนสู่สิ่งแวดล้อมด้วยถังดักไขมัน เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัดข้างต้น ไหลลงสู่คลองแม่ข่า โดยการให้ความรู้และฝึกปฏิบัติในการจัดทำถังดักไขมันที่สามารถใช้ได้ในครัวเรือน ลดปัญหามลพิษทางน้ำจากครัวเรือนก่อนปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมความรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์แหล่งน้ำ และฟื้นฟูระบบนิเวศทรัพยากรน้ำให้เกิดความสมบูรณ์อย่างยั่งยืน ณ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุนครพิงค์เชียงใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่